สวัสดีครับกลับเข้าสู่ช่วง Makun ช่อง 28 นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวขนม นี่ฮะดาบพิฆาตอสูรนะฮะวันนี้เราจะมารีวิวกล่องหนึ่งสองกล่องนะฮะแล้วอีกกล่อง นี่นะฮะรีวิวกันสองกล่องเลยนะ ตรงนี้วางไว้ใกล้ เซนสึนะฮะเก็บตรงนี้กันก่อนเลยปะกดกัน เก็บนะฮะ ด้านในก็จะมีขนมมานะฮะเอาไว้กินเล่นๆแต่ตอนนี้ยังไม่กินนะฮะเก็บไว้กินพรุ่งนี้ก่อนครับ นี่นะฮะกล่องละ25 บาทนะฮะ แล้ววางไว้นี่ แล้วก็ เราก็จะมาดูของแถมนี้ฮะสาย เก็บ นี่นะฮะ ก็จะเป็นลาย ทันจิโร่นะฮะนี่ลายตำหูของทันจิโร่เป็นสายคล้องแมสนะครับ ไว้เพื่อนๆก็ไปตามกันได้นะครับนี่ชิ้นที่หนึ่งนะฮะสีของทันจิโร่ แล้วเนี่ยอันนี้ มาอันนี้ต่อนะฮะ แกะ ถามไปเนี่ยโอ้โหได้ซ้ำอีกแล้วนะฮะ ของทันจิโร่นี่ฮะของทันจิโร่ แล้วต่อไปก็เก็บกล่องนะฮะ ทางไว้โชว์หน้ากล่อง ก็จะมารีวิวขนมอันนี้นะฮะอันละ10 บาทนะฮะเป็นแทททูทันจิโร่นะฮะมาเก็บกันเลย มาเกะกัน แกะกันนะฮะ เกะกัน ผิดอ่ะอุ้ย นี่นะฮะก็จะเป็น พิง นี่นะฮะ อาคาสะกับคุณเรนโกคุกำลังต่อสู้นะฮะนี่แผ่นที่หนึ่ง วางไว้นี่กันครับ แล้วอันนี้ก็ นะฮะเป็นทันจิโร่กับเนซึโกะนะครับ แล้วต่อไปก็ อันนี้นะครับ คุณเรนโกคุกับอิโนสึเกะแล้วก็ทันจิโร่แล้วก็เซนิสึนะครับ แล้วก็ว่าอุ้ยร่วง ขนมก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ10 บาท10 บาท วันนี้ซื้อมา5ห่อนะฮะจัดเต็มเลยฮะมาแกะกันยาวๆกันเลยครับ มาซองที่สอง ขนมค่อยกินหลัง ขนมที่สองปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ได้ใครได้ใครปึ๊บ นี่นะฮะอุ้ยกลับด้านกลับด้านโทษทีครับ นี่นะครับเป็นเซนิสึกับคุณเรนโกคุตอนอยู่บนรถไฟนะครับใช้ท่ากระบวนเพลิงนะครับปานเพลิงนะฮะ แล้วก็ นี่ อันนี้ก็อิโนสุเกะกับ เซนิสึนะฮะ นี่ แล้วก็นี่นะฮะ ทันจิโร่เซนิสึอิโนสุเกะแล้วก็เซนิสึแล้วก็ทันจิโร่แล้วก็อิโนสุเกะอีกนะฮะ ขนมเยอะมาก อันนี้นะฮะเหลืออีก3ซองนะฮะมาแกะกันต่อเลย แกะ อุ้ย แกะมาแทททูมา อุ้ย แรงไปหน่อย ปึ๊บ นี่นะฮะ อันที่หนึ่ง ทันจิโร่อยู่ในตอนความฝันที่เอ็นมุสร้างนะฮะนี่ไม่ซ้ำเลยนะฮะไม่ซ้ำ มาอันที่สองซ้ำไหมเนี่ย นี่ก็ไม่ซ้ำอีกนะฮะนี่ตอน พี่เรนโกคุอีกแล้วฮะ วันนี้สงสัยโชคดีนะฮะได้ แล้วก็ได้ซ้ำนะฮะซ้ำมา1ใบ มาอีก2ซองนะฮะนี่ ขอไม่ซ้ำแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับถ้า เดี๋ยวจะโอ้ ซ้ำไหม ไม่ซ้ำนะฮะทุกคนดู นี่นะฮะไม่ซ้ำมีคุณเรนโกคุ แล้วก็ทันจิโร่แล้วก็อาคาสะนะฮะไม่ซ้ำ นี่ก็ไม่ซ้ำเหมือนกันนะฮะ อาคาสะแล้วก็เรนโกคุแล้วก็ทันจิโร่ ไม่ซ้ำเยอะมาก นี่ก็ ไม่ซ้ำนะฮะ นี่ฮะ อสูรและอิโนสุเกะกับเซนิสึกำลังนี่ จับอิโนสุเกะอยู่ มาถึงทองซองสุดท้ายแล้วนะฮะอันนี้ฮะมาแกะกัน แกะกันเลยขอให้ไม่ซ้ำไม่ซ้ำก็พอ มี20แบบนะฮะไม่ซ้ำก็ถือว่าโชคดี ได้ยังวะเนี่ย โอ้ยอันนี้ก็ไม่ซ้ำนะฮะโชควันนี้โชคดีมากเลยฮะดูฮะนี่ทันจิโร่ยังอยู่ในความฝันนะฮะไม่ซ้ำ ซ้ำไม่แล้วเนี่ย ไม่ซ้ำอีกแล้วนะฮะนี่นะฮะ ทันจิโร่กับเอ็นมุนะฮะ แล้วก็ นี่นะฮะ ไม่ซ้ำเซนิสึกับอิโนสุเกะหรือซ้ำมาเนี่ยช่างมันเถอะ ถ้าชอบก็กดฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับไว้มีคลิปหน้า ก็จะมาอัพ คลิปต่อนะฮะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย นี่นะฮะ นี่ฮะ ไปล่วง